ค่ะ ในหัวข้อของการศึกษาข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาโครงสร้างโลกนะคะ มันมีกิจกรรมเสนอแนะที่ครูต้าได้สอนนักเรียนไปแล้วนะคะ ในเรื่องของการหาความหนาแน่นของไข่ต้มนะคะ ซึ่งการหาความหนาแน่นของไข่ต้มเนี่ย จากการทดลองเนี่ย แล้วก็ข้อมูลที่เป็นตัวเลขออกมาเนี่ย เราได้ข้อสรุปว่า เปลือกไข่ ไข่ขาว แล้วก็ไข่แดงเนี่ย มีความหนาแน่นไม่เท่ากันนะคะ เปลือกไข่ ไข่ขาว ไข่แดงนะคะ มีความหนาแน่นไม่เท่ากัน สิ่งที่ทำให้มันมีความหนาแน่นไม่เท่ากันก็คือ องค์ประกอบของส่วนต่างๆของไข่ต้มนะคะ มี องค์ประกอบที่แตกต่างกันนะคะ ทีนี้ในเรื่องของความหนาแน่นของไข่ต้มเนี่ยนะคะ เราสามารถไปขยายองค์ความรู้ในการศึกษาหา รัศมีของโลกได้นะคะ โดยในอดีตนะคะ ในอดีตมีนัก คณิตศาสตร์ ภูมิศาสตร์นะคะ เขาเป็น ได้รับการยกย่องว่าเป็นบิดาแห่งนักภูมิศาสตร์นะคะ ชาวกรีกนะคะ ชื่อ นะคะ ชื่อของเขาก็คือ เอราทอสเทนีสนะคะ ชาวกรีก เขาสังเกตนะคะ เขาสังเกตว่าเขาเดินไปที่บ่อน้ำนะคะ เขาก็เดินนะ เดินไปที่บ่อน้ำ แล้วเขาก็ ส่องดูนะคะ ส่องดูที่บ่อน้ำปุ๊บ ในวันหนึ่งนะคะ เวลาเที่ยง นะคะ เวลาเที่ยง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ วันนั้นเป็นวันคริสมายันนะคะ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น มี แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ แสงจากดวงอาทิตย์ ปึ๊บ นะคะ เขาส่องไปที่บ่อน้ำ อันนี้คือบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำปุ๊บ เขามองเห็นดวงอาทิตย์นะคะ มองเห็นดวงอาทิตย์ปุ๊บ เขาก็เลยเกิด สงสัยว่า เฮ้ย นะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เลยมีความคิดว่านะคะ ถ้าเราเอาเสานะคะ มาตั้งไว้ อันนี้ อันนี้เมืองที่เขาสังเกตนะคะ ลืมบอกไปว่าเมืองที่เขาสังเกตชื่อเมือง อ่านยากนิดนึงนะ นะคะ ชะ ฮิ อีนี่ นะคะ หรือตอนนี้นะคะ เขาเปลี่ยนเป็นชื่อเมืองอัสวันนะคะ อัสวัน แล้วก็อีกเมืองหนึ่งนะคะ อยู่ห่างกันประมาณ แปดร้อย กิโลเมตรนะคะ กิโลเมตร สมัยก่อนไม่ได้ใช้หน่วยนี้นะคะ แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายนะคะ ใช้เป็นหน่วยกิโลเมตรแล้วกัน เมืองนี้ชื่อเมืองอเล็กซานเดรียนะคะ อเล็กซานเดรีย เมืองสองเมืองเนี้ยอยู่ห่างกัน แปดร้อย กิโลเมตรนะคะ แล้วในวันเดียวกันนั้นนะคะ วันที่ ดวงอาทิตย์ เขามองเห็นดวงอาทิตย์อยู่ที่ก้นบ่อพอดีเนี่ย ก็ ที่เสานะคะ ที่เสานั้นก็จะเกิดเงาเกิดขึ้นนะคะ เกิดเงา และแสงที่ตกเกิดเงานะคะ แล้วเงาเนี่ยมันทำมุม เขาวัดได้นะคะ เจ็ดจุดสอง องศา โอเคนะคะ เงาที่เกิดขึ้นนั้นเขาวัดได้ เจ็ดจุดสอง องศา ทีนี้เขาก็เลยคิดว่า เขาก็เลยเอามาคำนวณนะคะ เพื่อที่จะหาเส้นรอบวงของ อ่า รอบโลกนะคะ ลากเส้นมานะคะ ใช้หลักทางคณิตศาสตร์นะคะ อันนี้คือเสา โอเค ทีนี้แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ แสงจากดวงอาทิตย์เนี่ย ที่เกิดขึ้นนะคะ มันขนานกันถูกไหมนะคะ มันขนานกัน พอขนานกันปุ๊บนะคะ เสมือนหนึ่งว่านะคะ เสมือนหนึ่งว่า อ่า เส้น เส้นสีม่วงเส้นนี้นะคะ เส้นนี้มันไปตัดกันกับเส้นขนานทำให้เกิดมุมแย้งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจึงได้ว่ามุมที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ จึงมีค่าเท่ากับ เจ็ดจุดสอง องศาเช่นกันนะคะ เจ็ดจุดสอง องศา เจ็ดจุดสอง องศาก็คือมุมที่เป็นไงคะ มุมที่ เป็นระยะทางเชิงมุมนะคะ คือระยะทางที่กวาดไปได้เท่าไหร่คะ แปดร้อย กิโลเมตร ทีนี้ก็เลยมาคำนวณนะคะ มาคำนวณต่อนะนะคะ เจ็ดจุดสอง องศานะคะ ที่จุดศูนย์กลางนะคะ ที่จุดศูนย์กลางของ ตรงนี้นะคะ จุดศูนย์กลางของโลกเนี่ย มุมของมันก็คือทั้งหมด กวาดไปทั้งหมดเนี่ย ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศา ถูกไหมคะ สามร้อยหกสิบ องศา อ่า สามร้อยหกสิบ องศา นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เจ็ดจุดสอง องศานะคะ เป็นกี่ส่วนนะคะ ก็คือ ห้าสิบ ต่อ หนึ่ง ก็คือเป็น หนึ่งส่วนห้าสิบ นะคะ หนึ่งส่วนห้าสิบ ของ ของอะไรคะ ความยาวรอบโลกนะคะ เพราะฉะนั้น มุมที่เกิดขึ้นนะคะ เกิดขึ้น มีค่าเท่ากับนะคะ เท่ากับเศษหนึ่งกันส่วนห้าสิบของความยาวรอบโลกนะคะ ของความยาวรอบโลก เพราะฉะนั้นระยะทางจากเมืองอัสวานถึงอเล็กซานเดรียนะคะ จะมี อันนี้มันก็คือมีค่าเท่ากับความยาวจากเมืองอัสวานถึงอเล็กซานเดรียนะคะอ่าหนึ่งส่วนนะคะ หนึ่งส่วนที่วัดได้นะคะ ที่วัดได้ เท่ากับ ห้า มีความยาวนะคะ มีความยาว เท่ากับ ห้าสิบ ส่วนนะคะ ของความยาวรอบโลกนะคะ ถ้านะคะ ถ้า จากเมืองอัสวันถึงอเล็กซานเดรีย แปดร้อย กิโลเมตรนะคะ แปดร้อย กิโลเมตร มันก็จะได้ ห้าสิบ คูณ แปดร้อย นะคะ ก็หารหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับ สี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ สี่หมื่น กิโลเมตร ซึ่งเอราทอสเทนีสนะคะ คำนวณได้ สี่หมื่น กิโลเมตร คลาดเคลื่อนจากที่คำนวณปัจจุบันเขาคำนวณได้นะคะ ปัจจุบันนะ ปัจจุบันเขาคำนวณได้เท่ากับ สี่หมื่นเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ คำนวณคลาดเคลื่อนไปนิดเดียวเองนะคะ คำนวณคลาดเคลื่อนไป เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรนะคะ อันนี้คือการหาความยาวรอบโลกของเอราทอสเทนีสนะคะ แต่ว่านะคะ แต่ว่าความรู้ที่เราจะนำไปใช้นะ ความรู้ที่เราจะนำไปใช้ ก็คือเราจะหารัศมีนะคะ เราจะหารัศมี หารัศมีของโลกนะคะ ของโลก แต่เราจะใช้ข้อมูลของเอราทอสเทนีสนะคะ รัศมีของโลกให้เป็นสัญลักษณ์ R นะคะ ความยาวนะคะ ความยาวรอบโลก ความยาวรอบโลก สอง พาย r นะคะ ก็คือความยาวเส้นรอบวงกลมนะคะ เท่ากับ จริงๆแล้วโลกเราเนี่ยมันก็ไม่ได้กลมโดยซะทีเดียวนะคะ ก็คือเป็นการประมาณค่าเนาะ เท่ากับ สี่หมื่น กิโลเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะหารัศมีของโลกได้โดย สี่หมื่น หารด้วย สอง คูณพายก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ สามจุดหนึ่งสี่ งั้นหารออกมานะคะ ก็ได้ เดี๋ยวครูลองหารออกมานะ หารออกมาได้เท่ากับ สี่หมื่น หาร สอง หาร สามจุดหนึ่งสี่ นะคะ ก็ประมาณนะคะ ประมาณ หกพันสามร้อยหกสิบเก้า จุดสี่สาม กิโลเมตรนะคะ ก็ ก็จะคลาดเคลื่อนไปจาก ข้อมูลปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้คือแนวทางหรือวิธีการนะคะ วิธีการคิดในการหาค่าความยาวรอบโลกของเอราทอสเทนีส แล้วเราก็มาต่อยอดหารัศมีของโลกนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนจะหาต่อไปอีกนะคะ ถ้านักเรียนจะหาต่อไปอีกก็คือ นักเรียนสามารถหาอะไรได้อีก หาปริมาตรของโลกใช่ไหมคะ ปริมาตรของโลกเนี่ย ก็เป็นทรงกลมใช่ไหมคะ ก็คือใช้สูตร สี่ส่วนสาม พาย r กำลังสาม หรือนักเรียนจะหามวลของโลกก็ใช้กฎของนิวตันนะคะ กฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันก็คือ F เท่ากับ G เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง ส่วนอะไรคะ R กำลังสอง เราใช้หาค่ามวลของโลกได้นะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นมวลของ เอ็ม หนึ่ง ก็จะเป็นมวลของโลก เอ็ม สอง ก็คือเป็นมวลของวัตถุ ส่วน F เนี่ยนะคะ F นักเรียนก็ ก็คือมวลของวัตถุเนี่ยนะคะ มีค่าเท่ากับอะไรคะ เอ็ม จี นะคะ เอ็ม จี เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถแทน สามารถแทนค่าได้นะคะ อันนี้ก็ลองไปต่อยอดลองไปคิดฝึกคิดกันดูนะคะว่าได้ค่าปริมาตรของโลกแล้วก็มวลของโลกเท่าไหร่นะคะ